สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองไปมือนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมครับอยู่ที่นะครับ บ้านพักหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับมือนี้โอ้ย อากาศดีอีกแล้วครับมือนี้ครับ มาเบิ่งทีมงานครับพี่น้องครับว่ามือนี้ทีมงานเฮ็ดหยังเนี่ย โอ้ นี่ ผู้อยู่ เบื้องหลังนะครับพี่น้อง กำลัง นะครับ เสียมแป้น กำลังเสียมแป้นอยู่นะครับพี่น้องครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เปิด ป่าไม้นะครับ
ตัวเหงาไปเลยจันตอบ ตัวเหงาอยู่พูดมือมัน
ทาสีเปิดดู เรียบร้อยแล้วครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ครับพี่น้องโอ้ป่าไม้
ครับผม
ใกล้แล้วเลยตัวนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วพรุ่งนี้ก็ขนขึ้นรถ
ใช่
โอ้
ทาให้มันกันสนิมก่อน สนิมมันเยอะ
โอ้ครับ โอ้ถ้ากลางแล้วสวยแล้วเนี่ย
ใช่
สีบอล นี่ครับป่าไม้ร้อยตำแหน่งสุดยอดนะครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังอีกน้อยบัดโอ้ นะครับ นี่
เหลือมันเก็บไม่ไม่ดีมัน
เหลือแต่ตะเกียบ
มันคือว่ามัน
โอ้
มันพังมันเยอะ
เอา
สนิม
นั่นแม่แดงมาหรอบ่นี่
คิดว่าใช่
นี่ครับพี่น้องครับ โอ้โอ้
แลนแลนดู
แม่แดงมาแล้วครับพี่น้องครับคุณนะ ปาทู แม่แดงมาพอดีครับ
ไปไปเป้าแลน ของลงมาโน่
ครับพี่น้องครับโอ้ แม่แดงเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องพะเบิงโอ้ไปอีกตัวอีกไปวะ ฮะ ฮะ เอาแต่ละปีแม่เนาะ
ได้ดูผมแลนเราติดได้เดี๋ยวต้องเข้ามาพุ่น
ใครตัวบ้านแล้วแต่และร้อยแลนเขามา นี่ครับแม่แดง นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศ นี่โอ้พี่น้อง นี่ครับ แม่แดงลงมาแล้วนะครับพี่น้องครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีทุกคนเด้อมาฮอดจอดถึงแล้วค่ะ
สำนักงานศิลป์
อืม
เริ่มมือนี้พี่น้องครับผม
เด้อ ผู้ใดเนาะเอาพูดไม่พอเนาะเออเอา
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วครับแม่สวัสดีครับสวัสดี
อ่าหวัดดี
แม่สวัสดีคร
ครับ
จ้าหวัด
ับ
จ้าสวัสดีจ้า
ดีหวัดดีช่องเต้ยสีหวัดดีค่ะห
จ้า
สวัสดีครับ
วัดดีค่ะอ่าหวัดดีไปพรมามาหวัดดีหนูนา
อืม มาแล้วนะครับ
มาค่ะ เอาพี่น้องมาเร็วคนนี้เอามา
ฮอดสู้ผู้สู้คนแม่สวัสดีครับ
เออ
อืม
อ่าได้หลายยวดยังลาบ้ากาเอ้ย
สวัสดีครับ
คนแล้วพี่น้องครับผมทีมงานแม่แดงพี่น้องครับ
เอาไปเบิ้งเอาผู้ใดพ่อเอา
อ
จ้าไม่ใช่ได้ลูกๆเขามาหลายเราไปหมด
ืม
เออนี่บ่อ่าพระเอกนางเอกเข้าเขามาเราไป ว่าท่านเห็นผู้ใดเข้ามาเนาะเอาหวัดดีครับหวัดดีครับ
ครับ
เอาเอาว่าเป็นหยังหวัดดีพระเอกไหม
โอ้โหพระเอกต้อม
โอ้ อาชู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 เออพระเอกไหมเอาลูกเอาขอบคุณเด้อเอาเสียออกไปยังไง
อืม ครับ ครับผมครับแม่ครับ
จ้าหวัดดีลูกหวัดดีหวัดดีหวัดดีค่ะพี่น้องทุกคนเด้อเออเอาให้เพิ่นไล่สักก้อนเดี๋ยวแม่แดงแกงสิไล่เนาะ
<chuckles> ครับ ครับ ครับถ่ายคลิปแม่ <chuckles>
เออมาเจ้าเอาเม็ดก้อนเออจังไดหมดแรงมีคอนเทนต์อีหยังบ่
ครับ ต้องทำหุ่นเด้อแม่
เออปุลูกบ่
ครับ
ไปสายเพชรบึงกุย
ยังว่า
เออทำแหล่ไปใส่ละพ่อ
เสี่ยมอยู่พุ่นนะครับ
บ่อ่าอีหยังก็รถจะขึ้นนี่ไปบ่ได้ส่งบ้านแม่แดงเด้อจะติดชีวิตเนี่ย
ครับ <laughs> เออ โอ้
รถสีแดงเป็นบ่
ครับครับผม
เออเอาเว้าหยอกเว้าหยอกเออเอาไปทายเบิ่งลูกเพิ่นฝากอีหยังมาแน่
เอ้า โอ้โห
เออเดี๋ยวก่อนถือไว้ก่อนมันมีหมู่อยู่
ท่านหาย
อ
อื
ม
ยู่เอาไปถือไว้เอาไปถือไว้เอาไว้ในรถก่อน
สวัสดีครับ
เอาผ้าไว้นี่
เอาไปไว้ในรถก่อนลูก
ภาษี เชื่อม
ทาสีทาเชื่อมหมดนะมันบ่ เอาเอาโค้ง
เอาทอดในบ่แม่ได้ได้ได้
เก็บแดงก่อน
ได้
เออก็ว่าลูกเยี่ยมรัก
แล้วก็ที่ เอาใส่หม้อนี่นะ
เออ เออนั่นล่ะกาหลายอย่างถ้าถ้าเฮาเอ่อเก็บไว้ได้มื้ออื่นลูกก็มาก็ยังได้กินได้ยังย่ำจังซี่เนาะ
โอ้ ครับ
อ่าเฮาบ่ต้องถึงเฮ็ดเบิดเฮาเฮ็ดถ้าเป็นพอกินแล้วเฮาเก็บใส่อ่าตู้เย็นหรือถังไว้
อืม
ลูกๆเขามามื้ออื่นก็กินได้ เออค่ะ
น้ำแข็งก็ซื้อมาไว้เตรียมเรียบร้อยแล้วล่ะแม่
แบ่งค่ะแบ่งค่ะแบ่งเฮ็ดได้แม่เออหลายๆอ่าขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้ออ่าที่เอาไว้นี่ค่ะพ่อใหญ่เป็นจังคือเว้าบ่อยๆแต่ว่าลาโทรหา
พากันหน้ายื้อ
เต็มขางเต็มความแท้เป็นบ่แม่พร
บ่มวยหรอกชัดเจนอยู่
เออ เออบอกครับลูกว่าโอ้พอพี่ไม่คือว่าบ่อย
บ่มอยจังได
เป็นความรู้สึกว่าเบา
ฮอด ฮอดบ้านตีหาครึ่งบ่มอยจังได
เอาว่าไปใส่อ่ะ
นักบุญนัก
ไปร่วมกฐิน
โอ้
นักบุญนักบุญ
อุ่น
นักบุญกฐิน
อืม
นักบุญพด
กุดชุ่ม
โอ
อ๋อ
้
ไปไล่มองพด
อ๋อ ก็เลยก็เลยมวนญี่ปุ่นเลยน้อย
นี่ครับพี่น้องโอ้เนี่ยอยู่ในกินเพิ่น
อ่า คุณพ่อชัยแม่ม่อนแม่
นี่ครับมาต้อนรับ
แม่จันหอมค่ะ
พ่ออยู่เรียนไปหนึ่งหนาว
อะไรมากกับร่วมกับเป็นแดงน้ำก็ถือว่า
จะแม่นน้ำใจไม่ตี
นี่ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
จะแม่น
โอ
เตรียมพร้อม้ไปเบิ้งไปเบิ้งค่ะหลายอยู่เด้อผู้ใดเบาดีๆเด้อค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
เออเอาสายจว
โอ้
ดเอามาเลยค่ะสวัสดีทุกคนค่ะเอออันนี้อัน
ปาด แนวกินเตะดังมัน
อันนี้สามารถ
อันนี้ต้มยำครับ
เอาไทยได้ค่ะ
โอ
อันนี้
ลุก้ลุกไปใส่
เฮ็ดมาเบิดแล้วพร้อมที่
โอ้โอ
อันอันอันนั้นย่ำลูกเอาซ่องเข้าไปไกล
สิคลุกครับ เฮ็ดน้ำยำเฮ็ดหยัง
อันนี้
ลูกแล้ว
มาเบิดแล้ว
ต้มยำตีนไก่
ลูกเอาซ่องเข้าไป
ครับ อันนี้นะยำวุ้นเส้น
อันนี้ยำ
โอ
พร้อม
้
อ่าหวัดดีจ้าหวัดดีค่ะ
แล้วมีมะละกอส้มต
มีส้มตำมีหยังครับ
หวัดดีลูกหวัดดี เออเอา
อันนี้คือเฮ็ดน้ำยำมาเรียบร้อยคือเอามาเท
เอามาเด้อลูกๆ ผู้ใดอ่า
จ้า
ได้ยินผู้ใดเบิ่งอ่าในโซเชียลก็มาตอนนี้
ขนมจีน
เออเชิญนะคะ
แม่แดง
นี่ครับ
ลูกๆเออลูกๆเข้ามา
พร้อมกับทีมงานมาแล้ว
ค่ะ
พอยัง
ตัวแทนพี่น้อง
เที่ยวกินจนหมดมือแล้วแม่ตัวสีมือเนี่ย
อ่าก็บ่เป็นหยังนะลูกเออเฮาเฮาเฮาแบ่งใส่ถุงแล้วก็เก็บ
เที่ยวกินจนร่างเป็นโศกไปเลยมือเนี่ย
เก็บไว้แล้วก็
เอา
เทได้หรือยัง
เออปรุงเอา
นี่ครับน้ำดื่มโอ
ส่วนอ่าอัน้นี้น้องเราเฮ็ดยำอันนี้ อันนี้กับแก้มเฮาพอผู้ใหญ่อ่ามาทอดมาเอาแรงอ่าถือไว้ถือไว้
เอาไม่อยากกับแกม อันกับแกมคืออันนี้คือ
เออ
จะเปรี้ยวหมู
เออ
อ
เปรี้ยววัวมัน
นั่นล่ะนั่นล่ะอันนี้น้ำอันนี้ไปใส่ล่ะเนื้อมันไปใส่
ืม
โอ้
เออมีแต่น้ำอืม
วายมันมันอยู่ไหน
อืม
นี่นี่นี่ครับ
ยังไงอะ
เอออันนี้
นี่นี่มา
อันนี้ อันนี้ส่วนตัวส่วนตัว
ครับพี่น้องครับ
โอ้โห
พวกเฮาตัวนี้เออมา
โอ้
เอานี่ถือไว้ในส่วนตัวเฮามา
สิบ่ได้รอบกองไฟบ่หนูมื้อแรงนี่
อันนี้น้ำยำ
อันนี้ต้มต้มเครื่องในกับ
อันนี้หม้อเฮา
อ่า
อันนี้
แม่นบ่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมไว้
อ่า
รอบรอบกอง
แม่
น้ำซุปเนาะเออเอา
ไฟดุหลายบ่ดีเด้อ
อ่า
อะไรอยู่
ผู้ปล่อยผีสองมือหายท่านเห็นหน้าอยู่นี่
เตี้ย
เอาว่าไป
แกอันนี้ออก
อันเนื้อเนื้ออันใกล้ตัวนี้เนี่ยซื้อมาเพื่อ
แกถุงออก
มาเพื่อเฮ็ดอันจังซี่เฮาใส่
ลูกๆทุกคน แล้วแต่
ไม่มีเลย
ช่องเย็นไว้เนาะ
ได้ค่ะพ่อแล้วก็
แม่แต้วแม่แต้ว
separate ออกไป
แม่ครัว มาเอาไปใส่
อันนี้ก็มาแจกค่ะ กินนะเออนั่นนั่นนั่นแก้เด้อผู้ใดหนักแก้น้อย้ก็ไปได้
โอ
เดี๋ยวเฮ็ดแกงไว้ถ้าอ้อมกินบ่
ค่ะ
ห้อย
ไก่ไก่
ได้เอาใส่ด้วยมันจังบ่เสียเนาะ
อันบ่พอกินกับมื้อแลงเฮาเฮ็ดกินอีก
เออ ได้ได้ค่ะ อันน้ำยำนี่สามารถแบ่งใส่ขวดให้ลูกย้ำ
โอ้
โอ้เป็นแต่
กินแต่ละเทือได้เออ
คือเป็นแต่อันยังก็จังได๋สิได้กินซะเนาะอยากแม่น้ำลายแตกได้กินไหม
เทือก็ เออ อันนี้ได้แล้วนี่ อันนี้ได้แล้ว อันนี้เขาก็ได้แล้วเออ
โอ้นี่ครับพี่น้อง
อันนี้ก็ได้แล้ว
อ๋อ อันนั้นถุงเครื่อง
ต้มยำ
อันนี้ได้เลยค่ะได้เลย
ปรุง อันนั้นถุงเครื่องปรุงใช่ปะ
เอาเอา
เพิ่นเอาไม้พร้อมเพิ่นเฮ็ดมาสู่กินพร้อม
ค่ะสายจวดค่ะพี่น้อง
เทเทเทลงตรงนี้
อ่ะเบิ่งเนี่ย
ค่ะเตรียม
อันนั้นด้วย
ร้าน เออ นั่นนะมันเจ้ามาซอยกันบึ้นวันบึ้นวันละกะเออพร้อมกันกินออกมา
อ่าหมอบ่
อ่า
แค่แม่สิได้บุญหลายจังว่า อัน
อ่าก็
เฮ็ดให้คนกิน
นี้ใส่อันนี้ใส่ต้มยำ อันนี้ใส่ต้มยำ
อ่า อ่าอันนั้นใส่ซุปใส่ใส่ซุปเปอร์
ใส่ซุปเปอร์
จำใจไหม
ฟ้ามัน
อืม
นี่ยำด้วย
อันนี้เครื่องยำ อันนี้เครื่องยำ
ปันยำแซลมอนวะ
ฟ้าจะบอกว่าลืมมา
ว่า
ได้สักโตก็สิดีเนาะ
น้ำยำนี่ซีมนะคะสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วก็เก็บได้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อครับเอ้า มาแล้วจ้า
ทุกอย่างนะเก็บได้อ่าเป็นอาทิตย์ใส่ขวด
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับนะครับจังมาพบพ้อนะครับ ในช่องเสี่ยอ๊อกต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ